มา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  <laughs> แม่มัวแต่เดินไปเอาไวน์ <laughs> ชุด เฮ้ย ไม่กินหมดหรอก เดี๋ยวหมดเยตา มาเด้อเพื่อนๆ ไวน์ทำเอง ไวน์ตัวเอง ไวน์เชอร์รี่ อื้อหือ ตั้งตรงไหน ตั้งตรงนี้เหรอ อือหือ มา อือหือ แซ่บแซ่บแซ่บ น้ำจิ้มมาตรงนี้ มาเด้อเพื่อนๆ อร่อยมาก อร่อยมาก อุ๊ย ปิดพุงก่อน <laughs> ก่อนจะกิน ปิดพุง น่าเสียดายเนื้อ เนื้อเหนียวไปนิดนึง ยายเอาหมูออกมาไม่ทันอ่ะเนาะ กำลังคิดได้เนาะ กำลังคิดได้ ก็เลยว่าเอาเนื้อดีกว่า เนื้อซื้อมา เอาหมูออกมามันยังแข็งอยู่อะนะ มาเด้อ ไม่เหนียวเท่าไหร่หรอก ได้อยู่ เอา ไปปิดเถอะนะ โอ้โห ตากผ้าไว้ เอ้ย ซักผ้าไว้ลืม ยังไม่ได้เอามาตาก <laughs> กินเส้นไปก่อน เส้นไม่มีนะคะ เส้น กินผักเอา ผักสดๆ จากสวน อร่อย เอากุ้งไปแช่ มาเด้อเพื่อนๆ มะเขือเทศ หวานอร่อย มะเขือเทศ จากคนกินมะเขือเทศไม่เป็น ติดใจ ถ้าจิ้มพริกเกลือเอา อื้อหือ สุดยอด อร่อย ไม่ได้ใส่ไข่ ไม่ได้ใส่วุ้นเส้นนะคะ แล้วแต่คนชอบเด้อ อันนี้ก็ต้มแล้วนะคะ ไอ้สะใบายนาง ต้มแล้ว พรุ่งนี้ข้างบ้านชวนไปกินข้าวที่บ้านเขา แฟนยายก็เลยถามว่า มีอะไรพิเศษหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ นึกว่าเป็นวันเกิดวันอะไรนะ จริงๆก็ไม่อยากไปหรอก กินข้าวมันก็จะมี เขาบอกว่าปิ้งย่างน่ะ มันก็ไม่มีอะไรนะ ก็แค่ไส้กรอกย่าง เหมือนวันนั้นที่ยายไปถ่ายที่บ้านเพื่อน มีแค่นั้นแหละ หมูย่าง ไส้กรอกย่าง แค่นั้นน่ะ แล้วก็สลัด กินไม่เท่าไหร่หรอก นานๆคุยกันทีเจอกันทีนะ โอเคอยู่ แต่ส่วนมากถ้ากินกับข้าวนะ กินที่บ้านเรา <laughs> เราทำกินเอง ว่าจะเอาวุ้นเส้นก็โอ้ กินผักๆนี่แหละ ไม่เอาดีกว่าวุ้นเส้นเนาะ พริกใครวะ เผ็ดแท้ บางทีก็ไปกินในสวน แค่นี้ก็เหมือนในสวนแล้วนะ เหมือนในสวนแล้วแหละ <laughs> ขนของไปเข้าใจอยู่นะ <laughs> กว่าจะได้กิน เอาตรงนี้ก็พอละ ไม่ต้องไปถึงสวนเนาะเพื่อน ไปกินในสวนมันก็ฟินอีกอย่างหนึ่งเนาะ ฟินไปอีกแบบหนึ่ง อากาศหนาวๆ ถ้าหน้าหนาวนะเพื่อนๆ โอ้ย ฟินเลย ฟินเวอร์ ฟินเวอร์ โอ้ย อร่อย อร่อยจริงๆ เพื่อนๆ นะ ที่แน่ๆ หม้ออย่าร่วงมานะ เผ็ด ลมอย่ามาสิลม สงสัยได้เติมแก๊สใหม่อีกแล้วเนี่ย แก๊สหมด แก๊สหมดเพื่อนๆ กินเท่านี้พอนะ งั้นขี้เกียจเปลี่ยนละ อันนี้มันสุกแล้ว เอาจุ่มไป กินเท่านี้พอ จุ่ม กุ้งก็สุกแล้วเดี๋ยว ขัดจังหวะ แก๊สอยู่ไหนวะเนี่ย ห้องใต้ดินเหรอ กำลังอร่อย เฮ้อ เสียดายเด้ กุ้งนี่อร่อยจัง ซื้อมาติดใจเลยเนี่ย เนื้อหวาน เนึบๆ เดี๋ยวเอาไปต้มในเตาเนี่ย เอาลงไปต้มเลย เดี๋ยวมันไม่สดเนาะกุ้ง แต่ตอนนี้ยายอิ่มแล้วแหละ เอาไว้กินตอนเย็นกุ้ง เพราะว่าเอาออกมาข้างนอกเดี๋ยวมันไม่สดละ ขี้เกียจไปแช่ นี่ ไปต้มต่ออีก กินต่ออีก <laughs>